ที่คุกกี้ชาโดมิลบอกว่าทักทายเจ้าเมื่อกี้ คือเรื่องอะไรกันเหรอ
เจ้านั่นเลียนแบบเสียงแสงแห่งความจริง แล้วพูดกับข้าจากทางด้านหลังของดวงจันทร์น่ะ
อะไรนะ ว่าแต่ไม่ได้โดนหลอกใช่ไหม
สุดท้ายก็เผยตัวตนออกมา ข้าเลยดูออก แต่ว่า ถ้าพลังที่ข้าใช้อยู่ตอนนี้ มันไปเชื่อมกับพลังแห่งความเท็จของคุกกี้ชาโดมิลจริงๆ เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ข้าพอจะเข้าใจหัวอกของเจ้า ที่ว้าวุ่นกว่าใคร เพราะเจ้าเป็นผู้ที่มีแสงแห่งความจริงที่เชื่อมต่ออยู่กับพลังแห่งความเท็จ แต่เจ้าอย่าไปหลงกลคุกกี้ชาโดมิลเชียวล่ะความสามารถพิเศษของเขาเน่ะ คือการทำให้พวกเราสับสนกับความจริงที่รู้อยู่แล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าควรจะเพ่งสมาธิไปที่เสียงที่อยู่ข้างใน มากกว่าไปสนใจเสียงแห่งความเท็จ
เจ้าต้องตั้งสมาธิเอาไว้ให้ดีนะ คุกกี้เพียววานิลา หากเราขัดขวางคุกกี้ชาโดมิลไม่ได้ในตอนนี้ มันจะต้องเกิดเรื่องใหญ่โตมากกว่าเดิมแน่ๆ
ข้าเข้าใจแล้ว คุกกี้เซนลิลลี่
ท่านราชาเข้ามาเพิ่มอีกแล้ว ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไรหรอก เพราะหน้าที่ของข้า คือการต่อสู้ไปจนกว่าข้าจะต่อสู้ไม่ได้อีกต่อไปยังไงล่ะ
ต้อนรับสู่โลกแห่งความเท็จ
การไทยบา
ต้อนรับสู่โลกแห่งความเท็จ ถึงไหนแล้วล่ะเนี่ย อ๋อ ใช่ใช่ ถึงตอนที่ทำเรื่องโง่เขลาไม่พอ ยังทำท่าภูมิใจเหมือนผู้ที่โง่เขลาอีกด้วยใช่ไหม แล้วในตอนนั้นเอง ก็มีคุกกี้ที่แสนฉลาดหลักแหลมตัวหนึ่ง ที่เข้าใจกลไกบนโลกได้ปรากฏตัวขึ้นมา
เราจำเป็นจะต้องมีพลังของคุกกี้ทั้งห้าเพื่อที่จะทำให้กลไกของโลกแห่งคุกกี้กลับมาสู่จุดที่ถูกต้อง
อ้าว เตรียมตุ๊กตามาผิดตัวนี่นา ไปเอามาใหม่เลย
เราจำเป็นจะต้องมีพลังของคุกกี้ทั้งห้าเพื่อที่จะทำให้กลไกของโลกแห่งคุกกี้ กลับมาสู่จุดที่ถูกต้อง
เอ้า อะไรกันล่ะเนี่ย เป็นคุกกี้ตัวเดียวกันนี่ <laughs> ข้าก็อารมณ์แปรปรวนง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ขอโทษที ขอโทษที ข้าต้องคอยตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกให้ดีๆ เพื่อการแสดงที่สมบูรณ์แบบน่ะ เอาเป็นว่า มาต่อกันเลยดีกว่าไหม
ข้าจะพาจิตวิญญาณของทุกท่าน มาสู่โลกใบนี้อีกครั้ง หากท่านได้กลับมาอีกครั้ง ขอให้ท่านโปรดฝากฝัง เรื่องร่างคุกกี้ที่เปี่ยมไปด้วยชีวิต ไว้กับมือของข้าเถิด ในวันที่ทุกท่าน ได้พลังเดิมคืนกลับมาทั้งหมด โลกแห่งคุกกี้เอง ก็คงจะกลับมาสู่สภาพเดิมได้อีกครั้งด้วยเช่นกัน
คุกกี้ที่แสนเฉลียวฉลาดตัวนี้ ได้ให้สัญญากับเหล่าคุกกี้ทั้งห้าไว้ ทันใดนั้นเอง
ไปให้หมด
ต้อนรับสู่โลกแห่งความ
การไทยบา ไปให้หมด
ต้อนรับสู่โลกแห่งความเท็จ
คุกกี้ที่แสนเฉลียวฉลาดในฉากเมื่อกี้นี้ คือคุกกี้แม่มดแห่งความมืดเหรอ
แต่มันจะเชื่อได้ขนาดไหนกันนะ
ถ้าที่พูดไปมีเรื่องจริงอยู่ด้วยแม้แต่นิดเดียวละก็ แปลว่าแผนของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดนะ จะต้องแยบยลและใหญ่โตมากกว่าที่พวกเราคิดไว้แน่ๆ
แต่ว่าที่คุกกี้รสสตรอเบอรี่บอกว่าไม่รู้จะเชื่อได้ขนาดไหน มันก็น่าคิดนะ
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเลยเป็นปัญหานี่แหละ
ที่บอกว่าจะให้ร่างที่มีชีวิต มันหมายความว่าจะอบร่างคุกกี้ที่มีชีวิตให้กับพวกบีสหรือเปล่านะ
อบคุกกี้ที่มีชีวิตขึ้นมาเหรอ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
อาจจะทำได้ก็ได้นะ เพราะตอนที่ข้าไปงานเลี้ยงของเหล่าแม่มด ข้าได้ไปรู้วิธีการอบคุกกี้ที่มีชีวิตขึ้นมานะสิ
ฉากถัดไปก็คือ
ฉันไม่อยากฟังหรอก หยุดเอาเรื่องจริงกับเรื่องไม่จริงมาปนกัน เพื่อทำให้คุกกี้สับสน แล้วออกมาสู้กันซึ่งซึ่งหน้าได้แล้ว
อย่าบอกนะว่าพวกเจ้า <laughs> อยากจะรีบดูฉากที่ข้าออกมากันไวๆเหรอ
ก็ฟังตามที่อยากฟังอยู่นี่ไงเล่า
ดาวเด่นก็มักจะปรากฏตัวในฉากที่พีคที่สุดกันทั้งนั้นแหละ อีกไม่ช้าก็จะถึงช่วงไฮไลท์ของละครเวทีเรื่องนี้แล้ว อดใจรอกันอีกสักหน่อยนะ ผู้ชมทุกท่าน ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลย
อ้าว หายไปอีกแล้ว รีบตามไปกันเถอะ
ไปให้หมด
ต้อนรับสู่โลกแห่งความเท็จ
การไทยบา
ไปให้หมด
ต้อนรับสู่โลกแห่งความเท็จ